วิกฤตเพดานหนี้สาธารณะ Debt Ceiling สหรัฐอเมริกากำลังจะเบี้ยวหนี้ครั้งใหญ่ใช่หรือไม่ เพดานหนี้ของรัฐบาลสหรัฐตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 31.4 ล้านล้านดอลลาร์ เป็นเงินไทยก็ 1,000 ล้านล้านบาท ก็ใหญ่ขนาดที่เอาเศรษฐกิจของหลาย ๆ ประเทศมารวมกัน ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยออกมาเตือนเลยนะครับว่าหากสภาคองเกรสไม่สามารถยกระดับเพดานหนี้ได้ทันเวลา สิ่งที่ตามมาที่จะเกิดขึ้นคือมหาวิบัติทางการเงินครับ อุกาบาตครั้งใหญ่ทางการเงินหรือสิ่งที่เรียกว่า Financial Armageddon
Executive Espresso.
สำหรับใครที่กำลังรอหนังสือ The Invisible Leader หรือว่าผู้นำล่องหน ตอนนี้พิมพ์ครั้งที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วางจำหน่ายแล้วคุณสามารถหาได้ 2 ช่องทางนี้นะครับ ช่องทางแรกครับ Line Shop ครับของ The Secret Sauce เองนะฮะ แอดไลน์ตาม QR Code ที่อยู่ในคลิปได้เลย หรือว่ากดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เช่นกัน อันที่ 2 ครับ ตามคำเรียกร้องครับ ร้านหนังสือชั้นนำใกล้บ้านคุณตอนนี้มีให้ไปซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิโนคุนิยะ B2S C1 หรือว่าร้านนายอินครับ โดยหนังสือจะทยอยเข้าสาขาใกล้บ้านคุณตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปครับ พิเศษครับสำหรับลูกค้าองค์กรที่อยากสั่งซื้อเกิน 10 เล่มขึ้นไป เรามีส่วนลดพิเศษให้กับคุณด้วยครับ ติดต่อมาทาง LINE ของ The Secret Sauce ได้เลยครับ มาเรียนรู้ความเป็นผู้นำล่องหนด้วยกันนะครับ วิกฤตเพดานหนี้สาธารณะ Debt Ceiling สหรัฐอเมริกากำลังจะเบี้ยวหนี้ครั้งใหญ่ใช่หรือไม่ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันจะกลายเป็นมหาวิบัติทางการเงินหรือว่า Financial Armageddon และกระทบมาถึงประเทศไทยจริงหรือไม่ วันนี้ต้องมาพูดคุยกันในเรื่องเศรษฐกิจมหภาคอีกครั้งครับ เชื่อว่าใครหลายคนที่อ่านข่าวต่างประเทศ อ่านข่าวที่อยู่ในแวดวงตลาดทุนตลาดการเงิน ก็จะเห็นคำนี้ครับ Debt Ceiling หรือว่าเพดานหนี้สาธารณะ แล้วก็จะเห็นข่าวครับว่าวิกฤตเพดานหนี้ตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในจุดหัวเลี้ยวหัวต่ออีกครั้งหนึ่ง มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันจะกระทบกับตลาดอย่างไร และวิธีการแก้ไขคืออะไร และคนไทยอย่างเราเกี่ยวอะไรกับเขาด้วย วันนี้ไล่เรียงให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นต้องมาอธิบายกันสักเล็กน้อยนะครับ เอาภาระหนี้ก่อนภาระหนี้ที่ตอนนี้รัฐบาลสหรัฐอเมริกามีอยู่ ให้เดาเล่นๆว่าตัวเลขเท่าไหร่นะ ตัวเลขของหนี้ของรัฐบาลสหรัฐในปัจจุบันนี้อยู่ที่ 31.4 ล้านล้านดอลลาร์ครับ ลองไปคูณเป็นคนไทยเองนะฮะว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ เขามีหนี้ที่เยอะมากจนกระทรวงการคลังของสหรัฐต้องออกมาประกาศใช้มาตรการพิเศษ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกรณีผิดนัดชำระหนี้หรือว่า default หรือว่าบางคนบอกเบี้ยวหนี้ชักดาบ แล้วแต่คำที่จะใช้ต้องมีการขยายเพดานหนี้โดยเร็วนะฮะ สิ่งเหล่านี้มันคืออะไรอธิบายง่ายๆที่เพดานหนี้ก่อนดีกว่า เพดานหนี้ก็ตรงตัวเลยครับ มันก็เหมือนผมนะผมทำธุรกิจผมก็จะมีค่าใช้จ่ายของผมที่ผมต้องใช้ใช่ไหมฮะแล้วผมใช้ไม่พอผมก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาใช้ แต่ผมต้องมีเพดานของผม ไม่เช่นนั้นมันจะเกินตัวเกินไป คือไม่สามารถที่จะชดใช้หนี้นั้นได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยบางทีทางบัตรเครดิตเอง หรือสถาบันการเงินที่เป็น คนที่ให้กู้เราเนี่ยเขาก็จะบอกไม่ให้แล้วคุณเกินและเต็มจำนวนและเวลาเรารูดบัตรเครดิตมันก็จะมีวงเงินถูกไหมฮะ คล้ายๆกันเลยครับ ทางรัฐบาลเองก็มีวงเงินเช่นเดียวกันนะซึ่งในมุมมองของสหรัฐอเมริกาเขาใช้คำว่าเพดานหนี้มันคือตัวเลขหนี้ที่รัฐบาลกลางได้รับอนุญาตให้ก่อได้ครับด้วยการกู้มาใช้สำหรับการบริหารของประเทศ เงินเอามาใช้อะไรบ้างครับใช้จ่ายเงินเดือนของเจ้าหน้าที่รัฐโครงการสวัสดิการต่างๆเช่นประกันสังคมการรักษาพยาบาลรวมถึงเงินเดือนของทหารในกองทัพ ที่ผ่านมาครับสหรัฐนั้นมีปัญหาเรื่องงบประมาณมาโดยตลอดครับเนื่องจากงบประมาณประจำปีมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ ก็คือหารายได้มาเนี่ยไม่พอ กับการที่เราจะต้องใช้จ่ายออกไป ถามว่าทำยังไงเขาก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมานั่นเองครับเพื่อใช้จ่ายในกิจกรรมต่างๆและเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณ ก็เรียกได้ว่าหนี้สินที่รัฐบาลกลางนั้นกู้ยืมมาก็คือหนี้สาธารณะนั่นเองประเทศไทยก็มีคำนี้อยู่เช่นเดียวกันแล้วก็มีเพดานของประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ คำถามก็คือเรามีไว้เพื่ออะไรมันมีไว้เพื่อรักษาวินัยทางการคลังของรัฐบาล ไม่ให้เกิดการก่อหนี้สะสมในระดับที่สูงเกินไปจึงมีการกำหนดเพดานหนี้เอาไว้ฮะเพราะถ้าเกิดมันสูงเกินไปแล้วใช้คืนไม่ได้นี่แย่นะฮะก็ต้องมีการกำหนดเพดานหนี้เอาไว้แต่ล่าสุดครับมันกลายเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาครับเมื่อคุณเจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐได้ออกมาเปิดเผยถึงหนี้ของรัฐบาลสหรัฐในตอนนี้ฮะ ว่า กำลังโคม่าครับกำลังแตะเพดานสูงสุดจนทำให้สหรัฐเสี่ยงที่จะผิดนัดชำระหนี้ก็คือชักดาบเบี้ยวหนี้เนี่ยนะฮะในวันที่1มิถุนายนนี้และหากสภาคองเกรสเนี่ยไม่ลงมติขยายเพดานหนี้ให้กับสหรัฐและไม่สามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันได้จะถือเป็นเรื่องใหญ่มากๆครับเพราะอะไรเพราะสหรัฐถือเป็นประเทศมหาอำนาจหากเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลกเงินหมด หมดตูดถังแตกผิดนัดชำระหนี้จริงๆเศรษฐกิจโลกก็อาจพังย่อยยับได้แต่เมื่อสักครู่ผมพูดคำว่าสภาคองเกรสหลายคนก็อาจจะงงๆเอ๊ะทำไมการขยายเพดานหนี้ขยายวงเงินเนี่ยนะมันต้องผ่านสภาเหรอใช่ฮะในเชิงของสหรัฐอเมริการะบบเขาเป็นอย่างนั้นประเทศอื่นอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นคือไม่จำเป็นต้องผ่านรัฐสภาก็ได้เขาจะมีสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะแล้วก็ขยายเพดานหนี้ไปก็ได้ซึ่งอันนี้ผมจะมาเล่าในส่วนท้ายว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการเมืองเช่นเดียวกันนะฮะ แต่ความสำคัญหรือ Impact ของการมี debt ceiling อันนี้คืออะไร มันมีความสำคัญมากถึงขนาดที่ว่าโจไบเดนครับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีกำหนดการที่จะต้องเดินทางไปยังออสเตรเลียและปาปัวนิวกินีเพื่อกระชับความสัมพันธ์ก็ยกเลิกเลยยกเลิกเพื่อมาเจรจาปัญหาเพดานหนี้อันนี้แทนแม้ว่าตอนหลังมีเรื่องของประชุม G7 เขาก็ประชุมตามปกตินะแต่โอ้โหเป็นห่วงเป็นใยมากๆตั้งคนสนิทคนสำคัญมาช่วยดูให้ความสำคัญมีการยกเลิกเรื่องของภารกิจต่างๆแสดงว่าเป็นเรื่องใหญ่ฮะผู้เชี่ยวชาญเนี่ยออกมาเตือนเลยนะครับว่าหากสภาคองเกรสไม่สามารถยกระดับเพดานหนี้ได้ทันเวลาสิ่งที่ตามมาที่จะเกิดขึ้นคือมหาวิบัติทางการเงินครับอุกาบาตครั้งใหญ่ทางการเงินหรือสิ่งที่เรียกว่า Financial Armageddon โอ้มันขนาดนั้นเชียวหรือไม่ลองไปไล่เรียงกันต่อครับอ่ะทีนี้เรามาดูย้อนดูไทม์ไลน์กันนิดนึงผมว่าจะมีภาพภาพหนึ่งแล้วเป็นภาพที่ทำให้ทุกคนเข้าใจว่าแล้วก่อนหนี้ไปทำไมแล้วในอดีตมันมีหนี้ขนาดอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันก็ต้องบอกว่ามีมานานแล้วนะครับ อธิบายไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นนะฮะว่าเพดานหนี้ของรัฐบาลสหรัฐตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 31.4 ล้านล้านดอลลาร์เป็นเงินไทยก็ 1,000 ล้านล้านบาทก็ใหญ่ขนาดที่เอาเศรษฐกิจของหลายๆประเทศเนี่ยมารวมกันเนี่ยได้เท่ากับจำนวนหนี้แบบนี้เลยทีเดียวนะฮะ หากไม่สามารถชำระหนี้ตามเวลาที่กำหนดได้หรือว่าผิดนัดชำระหนี้มันก็จะเป็นเหมือนเคสที่เราเคยเห็นในประเทศอื่นๆในช่วงโควิด -19 ปากีสถานศรีลังกาแบบนี้เป็นต้นนะครับ ในอดีตที่ผ่านมาสหรัฐเคยเบี้ยวหนี้ไหมเคยครับเคยแล้ว ในปี 1970 ครับอ้างว่าเป็นกระบวนการของเอกสารและระบบที่ขัดข้อง แต่กรณีถังแตกหรือไม่มีเงินจ่ายยังไม่เคยเกิดขึ้น และหากสหรัฐผิดนัดชำระหนี้นะครับในครั้งนี้ก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เราลองไปดูภาพนี้ครับสำหรับคนที่ดู YouTube นะฮะก็จะเห็นกราฟนะครับย้อนดูนะฮะว่าการขยายหนี้ของสหรัฐเนี่ยจริงๆแล้วมีมานานแล้วฮะตั้งแต่ปี 1960 ถามว่าขยายเพดานหนี้มาแล้วกี่ครั้ง 78 ครั้งครับโอ้เป็นธรรมเนียมเลยนะฮะการขยายเพดานหนี้ของเขา 78 ครั้ง เราจะดูได้เลยครับว่าเพดานหนี้ของสหรัฐไล่ตั้งแต่ปี 1980 ถ้าดูจากรูปถึงปี 2020 เขาแบ่งสีไว้ให้ด้วยนะฮะระดับของหนี้ก็คือการที่เป็นระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆนั่นนะฮะ มีสีไว้ให้ด้วยสีคืออะไรครับสีคือพรรคเดโมแครตและพรรครีพับลิกันครับ ก็ชัดเจนนะเราจะเห็นเลยครับ Republican คือสีแดงเนาะ49 ครั้งเดโมแครต29 ครั้งก็จะเห็นว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา มีการขยับเพดานหนี้ตามแต่รัฐบาลที่พรรคนั้นเนี่ยเป็นประธานาธิบดีอยู่นะครับ มันน่าสนใจตรงนี้ครับ ข้อมูลจากสภาคองเกรสครับระบุนะครับว่างบประมาณปี 2022 มีประมาณ 4.9 ล้านล้านดอลลาร์แต่เขามีรายจ่ายถึง 6.3 ล้านล้านดอลลาร์ บวกลบคูณหารกันออกมาครับก็คือตรงไปตรงมาฮะก็คือติดลบก็คือขาดงบดุลไปจนถึง 1.4 ล้านล้านดอลลาร์นั่นเองครับนี่คือตัวเลขที่เราเห็นกันนะฮะแล้วเรามาดูอีกกราฟหนึ่งครับเราจะเห็นภาพรวมว่าหนี้สาธารณะมีความไม่สมดุลกับรายได้พอสมควรนี่ฮะดูกราฟภาพนี้ก็จะเห็นเลยว่า spending กับ revenue ที่ได้รวมทั้งไอตัว net deficit นะฮะหรือว่าสิ่งที่เขาเป็นหนี้หรือขาดดุลอยู่เนี่ยมันมีจำนวนนี้มาเป็นระยะเวลาพอสมควรอยู่แล้วนะฮะก็เลยเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาแบบนี้ครับเราจะเคยได้ยินนะประเทศไทยหนี้สาธารณะอยู่ที่ 60% นะ 70% นะในช่วงโควิดกู้เพิ่มมาก็เลยดันเพดานขึ้นไปเพิ่มขึ้น ปัจจุบันนี้สหรัฐนะครับมีหนี้สาธารณะเทียบกับ GDP คือเขาเอาไปเทียบกับ GDP อยู่ที่ 130% ก็ถือว่าสูงพอสมควรเนื่องจากอะไรสาเหตุมาจากอะไรมาจากการอัดฉีดเงินและการช่วยเหลือธุรกิจรายใหญ่ครับตั้งแต่ปี 2009 ก็คือในช่วงวิกฤต subprime crisis นั่นเองหรือแม้กระทั่งในช่วงโควิด -19 ครับที่จะต้องมีการเพิ่มการจ่ายสวัสดิการต่างๆที่สูงขึ้นมีการอัดฉีดเข้าไปให้กับผู้ประกอบการด้วยหรือว่าคนที่เป็นคนตัวเล็กด้วยทำให้ทางรอดเดียวของสหรัฐก็คือการเพิ่มวงเงินหนี้ขึ้นไป อย่างไรก็ตามครับก็มีทางเลือกอื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการลดการใช้จ่ายของรัฐก็จะช่วยให้สถานการณ์นั้นดีขึ้นแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานานนั่นเองนะฮะ เทียบกับไทยอย่างที่ผมบอกครับตอนนี้ของไทยเนี่ยหนี้สาธารณะต่อ GDP เนี่ยอยู่ที่ 61% ก็ซึ่งถือว่าค่อนข้างดีแต่นั่นคือหนี้สาธารณะนะถ้าเราไปดูหนี้ครัวเรือนต่อ GDP อันนี้น่ากังวลพอสมควรเช่นเดียวกันประเทศไทยมีอยู่ 86% อันนี้อัปเดตล่าสุดนะฮะเพราะว่าไอ้ตัว GDP เนี่ยมันเพิ่มขึ้นด้วยเนาะมันก็ทำให้สัดส่วนตรงนี้มันลดลงนะฮะ ทีนี้เรามาดูความคืบหน้ากันดีกว่าว่าแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่สถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไร สถานการณ์ครับในวันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคมครับมีการหารือเพื่อขยายเพดานหนี้ของทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นแต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับเพราะว่ามีการ walk out กันเกิดขึ้นของฝ่าย Republican ครับ Republican ก็คือเป็นฝ่ายที่อยู่ตรงกันข้ามกับรัฐบาลในตอนนี้นะแต่ว่าเขาครองเสียงส่วนใหญ่ในสภาล่างอยู่นะฮะ ก็กล่าวโทษฝ่ายเดโมแครตเลยครับว่าพยายามจะทำให้การประชุมไม่คืบหน้าด้วยการเสนอ ของงบประมาณรายจ่ายในปีหน้าเพิ่มขึ้นอีกคือ Republican ก็บอกเนี่ยเดโมแครตหรือว่าฝั่งที่เป็นของคุณโจไบเดนเนี่ยมาของงบเพิ่มอีกเนี่ยโอ้ยนี่ต้องตัดงบนะเนี่ยตอนนี้นี่ก็เยอะอยู่แล้ว เขาให้สัมภาษณ์อย่างนี้คุณเควินแมคคาร์ธีคนนี้มีความสำคัญเพราะอะไร เพราะว่าเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรเลยด้วยซ้ำอยู่ฝ่ายริพับลิกันเนี่ยนะฮะเขาบอกมันน่าหงุดหงิดมากเลยที่พวกเขาเนี่ยเข้ามาในห้องเจรจา แล้วก็คิดแต่ว่าจะใช้จ่ายงบประมาณในปีถัดไปเพิ่มขึ้นจากปีนี้มันไม่ถูกต้องเราไม่ยอมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องการเมืองแล้วเขายังพูดเพิ่มเติมนะครับบอกว่าเราควรใช้จ่ายลดลง เราต้องปฏิรูปการใช้จ่ายของตัวเอง ผมคิดว่าเราจะก้าวต่อไปได้ ถ้าหาข้อตกลงร่วมกันในเรื่องนี้ได้ และผมเห็นความเป็นไปได้ในเรื่องนี้ก็ยังบอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้ แต่ก็ยังเถียงกันอยู่นะครับ และล่าสุดครับทางคุณเควินแมคคาร์ธีก็ได้ออกมาพูดอีกครั้งนะครับว่าการเจรจาต่อรองจะกลับมาเดินหน้าอีกครั้งเมื่อไบเดนได้กลับมาจากการประชุม G7 แล้วเขาก็บอกว่าผมไม่คิดว่าการเจรจาจะมีความคืบหน้าจนกว่าทางคุณโจไบเดนเนี่ยจะเดินทางกลับมายังสหรัฐ ซึ่งวันที่ผมอัดวันนี้เขาเดินทางกลับมาแล้วนะฮะแล้วให้คำสัมภาษณ์กับสื่อด้วยฮะเขาบอกผมไม่กังวลเลยแม้แต่น้อย เราจะหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ได้ในที่สุด การเจรจาในรอบแรกไม่มีความคืบหน้านัก แต่ในรอบที่ 2 และ 3 ต้องมีความคืบหน้าบางอย่างอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อว่าจะมีการเจรจาแล้วสำเร็จรู้เรื่องได้หรือไม่ แต่หลายคนบอกว่ามันเป็นเกมการเมืองครับ ยังไงก็ขยายเพดานหนี้ได้ครับ นักลงทุนนักวิเคราะห์ก็บอกว่าไม่ต้องกังวล ยังไงก็สามารถขยายเพดานหนี้ได้แน่นอน เพราะทำมาแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ย 70-80 กว่าครั้งเนี่ย แต่ตลาดมันผันผวนไปแล้วไง เพราะฉะนั้นเราลองไปเจาะดูกันไหมครับว่าการเมืองของอเมริกันกับหนี้ของเขาเนี่ยทำไมมันถึงมาเกิดกันได้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร และทำไมสภาคองเกรสเนี่ยจึงหาข้อสรุปในการเพิ่มเพดานหนี้ไม่ได้ ต้องเล่าอย่างนี้ครับในอดีตการขยายเพดานหนี้ของสหรัฐถือเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลจากเดโมแครตหรือริพับลิกันก็ต้องกู้เงินมาชดเชย เพราะว่าเขาขาดดุลงบประมาณกันทั้งคู่นะฮะแต่ในระยะหลังนี่มันกลายเป็นเกมการเมือง การดื้อดึงของทั้งสองพรรคที่ทำให้ปัญหาเพดานหนี้ยืดเยื้อและยังไม่บรรลุข้อตกลงนั้น ส่วนหนึ่งเกิดจากแต่ละพรรคพยายามต่อรองให้เกิดความได้เปรียบและหาเสียงในตัวเอง ก็คือการกำหนด งบการใช้จ่ายของรัฐบาล ฝ่ายริพับลิกันครับต้องการให้รัฐบาลเดโมแครตปรับลดงบประมาณรายจ่ายลงครั้งใหญ่เพื่อแลกกับการขยายเพดานหนี้ โดยโจมตีว่าการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐบาลเดโมแครตในปัจจุบันกำลังจะทำให้สหรัฐเข้าสู่ภาวะล้มละลาย แล้วก็ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เรื่องของวินัยทางการคลังมากขึ้น เมื่อกี้คุณเควินแมคคาร์ธีก็ออกมาสัมภาษณ์เรื่องนี้นะครับ เดโมแครตล่ะครับเดโมแครตไม่พอใจกับแนวทางดังกล่าวแน่นอน โดยสื่อสารว่าไม่ต้องการที่จะต่อรองใดๆ เพราะการใช้จ่ายที่ลดลงของภาครัฐจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินนโยบายหลายอย่างของพรรคซึ่งจะส่งผลต่อคะแนนความนิยมในการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่กำลังจะมาถึง และทำให้ฝ่ายรีพับลิกันนั้นมีแต้มต่อทางการเมือง เดโมแครตโจมตีกลับเลยนะครับว่าการนำเรื่องของเพดานหนี้มาเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมือง มันเกิดผลเสียต่อเศรษฐกิจของทั้งประเทศมาแล้วในอดีต และยังมีความเสี่ยงที่จะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยแบบจมลึกไปอีกนะครับ จริงๆมีคำสัมภาษณ์ของคุณทรัมป์ด้วยนะครับ แต่ผมอาจจะมาอ่านให้ดูสั้นๆ แล้วกันว่ามันมี มิติของการหาเสียงจริงๆ แล้วก็มีมิติในเรื่องของในเกมการเมืองจริงๆนะฮะคุณทรัมป์บอกอย่างนี้บอกตอนนี้สหรัฐนะฮะกำลังใช้จ่ายงบประมาณอย่างสุรุ่ยสุร่าย เหมือนกับกาลาสีขี้เมาเลยนะ spending money like drunken sailors นะออกมาพูดแบบนี้เนาะกำลังจะตายแล้วประเทศเรากำลังถูกทำลายโดยผู้คนโง่ แล้วก็คนที่โง่มากๆอ่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่คุณทรัมป์พยายามที่จะมา discredit ฝั่งตรงข้ามนะฮะแต่ว่าพิธีกรของ CNN ก็ถามทรัมป์นะฮะว่า คุณเคยบอกตอนเป็นประธานาธิบดีว่าเพดานหนี้คือสิ่งที่ต้องเจรจาต่อรอง เพื่อไม่ให้เกิดการผิดนัดชำระหนี้เกิดขึ้นทำไมตอนนี้คุณไม่ได้คิดแบบนั้นแหละทรัมป์ก็ตอบกลับมา บอกว่าก็ตอนนี้ผมไม่ใช่ประธานาธิบดี
Country is being destroyed by stupid people, by very stupid people.
แล้วเนี่ยสิ
So why is it different now that you're out of office?
Because now I'm not president.
ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วกันนะครับทำให้มองเห็นว่ามันเป็นเกมการเมืองจริงๆ ทีนี้ลองมองต่อไปดีกว่า ลองมองในท่าทีของผู้ที่กำหนดนโยบายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงเลย ก็คือเฟดครับ ท่าทีของเฟดนั้นเป็นอย่างไร เมื่อมันมีความไม่ชัดเจนของการเจรจาเรื่องของเพดานหนี้เกิดขึ้น ผลกระทบคืออะไร ต้องบอกนะครับว่าการตัดสินใจของธนาคารกลางสหรัฐ เรื่องของการเพิ่มหรือว่าลดอัตราดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับเสถียรภาพทางการเงินอยู่แล้ว ประเมินจากสภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็เพดานหนี้ที่รัฐบาลสหรัฐนั้นก่อขึ้น แม้ว่าเพดานหนี้อาจมีอิทธิพลต่อสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจและการเงินในวงกว้าง แต่ว่าการตัดสินใจของเฟดเรื่องของนโยบายทางการเงินจะอยู่กับปัจจัยต่างๆ ประกอบไปด้วย เช่น ตอนนี้สำคัญสุดเฟดพูดตลอดก็คือเงินเฟ้อ เรื่องของการว่างงาน การเติบโตทางเศรษฐกิจ หรือเสถียรภาพการเงินเป็นหลัก แม้ว่าการถกเถียงเรื่องเพดานหนี้อาจจะสร้างความไม่แน่นอนนะครับ แล้วอาจส่งผลกระทบต่อตลาดการเงิน แต่เป้าหมายหลักของเฟดนะฮะที่กำหนดท่าทีนโยบายการเงิน ยังอยู่ที่เสถียรภาพด้านราคาและการจ้างงานเต็มอัตรา ก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนั่นแหละ กับเรื่องของอัตราการว่างงานนั่นเอง ซึ่งในเรื่องนี้นะครับทางคุณเจอโรม พาวเวลก็เคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ ว่าเขามีมุมมองต่อการขยายเพดานหนี้ตรงนี้อย่างไร และมันมีผลกระทบอย่างไรนะเขาก็บอกว่าเรื่องของไอ้ debt limit ในตรงนี้นะครับเป็นเรื่องที่แบบมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย มันไม่ควรจะเกิดขึ้นด้วย แล้วก็มันจะทำให้เกิดความไม่แน่นอนสูงมาก ๆ คือ highly uncertain แล้วก็เกิด negative effect กับเศรษฐกิจค่อนข้างมากนะครับ สิ่งที่เขาสัมภาษณ์ซึ่งผมบอกว่า quote นี้น่าสนใจมากเลย เขาบอก "No one should assume that the Fed can protect the economy from the potential short and long term effects of a failure to pay our bills on time." เขาใช้คำง่ายดีนะ ก็คือ failure to pay our bills on time ก็คือจ่ายหนี้ไม่ทันนั่นแหละฮะเขาพูดชัดเจนเลยว่ามันไม่มีใครรู้หรอกฮะ แล้วก็ assume ไม่ได้หรอกว่าเฟดเนี่ยจะสามารถเป็นตัวแปรสำคัญในการ protect เรื่องของความล้มเหลวในการผิดนัดชำระหนี้ได้ พูดง่ายๆ คือออกมาพูดอย่างนี้หมายความว่าเฟดไม่ได้มีอำนาจมากพอ หรือว่าไม่ได้มีกลไก ที่จะมาช่วยบรรเทาปัญหาตรงนี้ได้ เพราะมันคือปัญหาเรื่องการคลัง มันเป็นปัญหาคือเรื่องของงบประมาณเรื่องของรัฐบาลสหรัฐ เฟดดูเรื่องการเงินนั่นเองครับ ทีนี้มาคุยกันต่อครับว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหากนะฮะหากว่าประสบความล้มเหลวในการปรับขึ้นเพดานหนี้จะเป็นอย่างไร คุณมาร์คแซนดี้ครับหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ Moody Analytics ครับเปิดเผยกับ Washington Post ว่ามันจะเกิด 5 ข้อนี้ครับ 1. Stocks crash ครับก็คือตลาดหุ้นจะทรุดลงอย่างรุนแรงก็คือตลาดหุ้นของสหรัฐเป็นหลักก่อนนะฮะเขาบอกเมื่อเกิดการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยผลกระทบจะเกิดขึ้นก็คือหุ้นจะร่วงหนักก็คือเสียเครดิตสุดๆเลย แล้วก็ลุกลามไปยังเศรษฐกิจอื่นๆ ที่มันมีผลอยู่แล้วเพราะมันเชื่อมโยงกันหมดเนาะ Moody's Analytics ได้คาดการณ์ว่าราคาหุ้นอาจจะลดลงประมาณ 20%ทำลายความมั่งคั่งในภาคครัวเรือนสหรัฐไปถึง 10 ล้านล้านดอลลาร์ แล้วก็จะกระทบต่อบัญชีเกษียณของชาวอเมริกันหลายล้านคน ดัชนีหุ้นสหรัฐเนี่ยเคยร่วงประมาณ 20%ในปี 2011 นะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สหรัฐเคยมีความเสี่ยงที่จะผิดนัดชำระหนี้มาแล้ว แล้วก็ถูกปรับเครดิตความน่าเชื่อถือลงนี่คืออันแรก อันที่ 2 รัฐบาลสหรัฐจะถังแตกครับ ถังแตกแล้วกระทบใครโดยตรงเลยครับ เพราะอะไรข้าราชการนั่นเองครับ หรือว่าคนที่ใช้สวัสดิการอยู่ไม่สามารถจ่ายเงินสวัสดิการประกันสังคมประกันสุขภาพให้กับชาวอเมริกัน รวมไปถึงพลเรือนกองทัพทหารและข้าราชการกว่า 4.2 ล้านคน จะไม่ได้เงินนะโดนเบี้ยวฮะไม่ได้รับเงินจากรัฐบาล ส่งผลให้ชาวอเมริกันหลายล้านคนตกที่นั่งลำบากครับ อันที่3ครับก็คือจะเกิดเศรษฐกิจถดถอยฉับพลัน แล้วก็ชาวอเมริกันจะตกงานครับ ข้อมูลนี้ระบุมานะครับคาดการถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากวิกฤตเพดานหนี้แบ่งเป็น3 scenario 1. เสี่ยงอันตรายคนตกงาน 200,000 ตำแหน่งเศรษฐกิจหดตัว 0.3% อัตราการว่างงาน 0.1% 2. เป็น short default หรือว่าผิดนัดชำระหนี้ระยะสั้น คนตกงาน 500,000 คน เศรษฐกิจติดลบ 0.6% ว่างงานเพิ่มขึ้น 0.3% เลวร้ายที่สุดครับ ยืดเยื้อครับ ก็คือผิดนัดชำระหนี้ไปเรื่อยๆ อาจทำให้คนตกงานถึง8ล้าน3แสนตำแหน่ง เศรษฐกิจติดลบ 6.1% และอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นอีก 5% อันนี้คือยิ่งกว่าโควิด -19 อีกนะฮะ แต่ต้องเป็น scenario ที่เลวร้ายที่สุดนะ ก็ต้องฟังหูไว้หูนะฮะ นี่คือข้อที่ 3 ครับ คือเศรษฐกิจถดถอยฉับพลันผลกระทบจะเกิดขึ้นอีกครับ อันที่ 4 ครับ มูลค่าตราสารหนี้จะสั่นสะเทือน เนื่องจากหลายประเทศนั้นปกป้องนะฮะเรื่องของเงินของตัวเองด้วยการซื้อหนี้ของรัฐบาลสหรัฐก็คือพันธบัตรนั่นเองนะฮะ แล้วก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดเนาะ จีนก็ซื้อเยอะใช่ไหมฮะแต่อย่างที่เราทราบกัน แต่การละเมิดเพดานหนี้นี้ทำให้มูลค่าของพันธบัตรลดลงทำให้เงินสำรองของประเทศต่างๆจะเสียหาย ตลาดตราสารหนี้ของสหรัฐปัจจุบันมีมูลค่า 46 ล้านล้านดอลลาร์ ส่วนใหญ่ถือครองในต่างประเทศและอีกส่วนหนึ่งถือครองโดยเฟด ปัจจุบันเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของสหรัฐคือญี่ปุ่น อ้างอิงจากเดือนมีนาคม 2023 ที่ประมาณ 1,087 ล้านดอลลาร์นะครับรองลงมาคือจีนครับ 869 ล้านดอลลาร์ อันดับ 3 คืออังกฤษครับ 714 ล้านดอลลาร์ และหากดูไทม์ไลน์ของญี่ปุ่นและจีนในปีที่ผ่านมา ก็มีการเทขายพันธบัตรรัฐบาลเป็นจำนวนมาก เนื่องจากขาดความเชื่อมั่นที่ลดลงจากหนี้ของสหรัฐนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อที่ 5 ครับ หลายประเทศอาจจะถือครองดอลลาร์น้อยลง เนื่องจากดอลลาร์เป็นสกุลเงินที่ใหญ่ที่สุดอยู่แล้วเนาะครองตลาดการค้าโลกมานานหลายทศวรรษ ซึ่งสาเหตุไม่ใช่แค่สหรัฐเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่ว่า มีผลสืบเนื่องมาจากการที่เรื่องของพลังงานด้วยครับน้ำมันก็มีราคาซื้อขายอิงกับสกุลเงินดอลลาร์แล้วก็สกุลเงินดอลลาร์ยังถูกใช้เรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์หลายอย่างด้วยนะฮะหากรัฐบาลผิดนัดชำระก็จะทำให้นักลงทุนสูญเสียความเชื่อมั่นในเงินสกุลดอลลาร์นำไปสู่การอ่อนค่าของดอลลาร์ส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังสภาวะเศรษฐกิจภายในประเทศและลามต่อไปยังตลาดเงินและตลาดทุนทั่วโลกนั่นเองนะครับนี่คือ 5 ข้อหลักๆแต่ต้องบอกกับทุกท่านอย่างนี้ก่อนนะครับว่ามันเป็น 5 ข้อที่มอง worst case พอสมควร เพราะว่านักวิเคราะห์หลายคนก็มองว่าในเมื่อเขาขยายเพดานหนี้มาแล้วโอ้ 70-80 ครั้งครั้งนี้ก็จะน่าจะได้เหมือนกันหลายคนก็มองว่ามีโอกาสที่จะเจรจาต่อรองได้เป็นเกมการเมืองแหละนะคุยกันไปก่อน 1 มิถุนายนเส้นตายเนี่ยน่าจะทัน เราลองไปดูนักลงทุนกันสักเล็กน้อยดีกว่าว่านักลงทุนต่างประเทศและไทยมองอย่างไรนะครับเอาดูนักลงทุนใน Wall Street เนี่ยออกมาคาดการณ์ทิศทางความผันผวนของตลาดหุ้นและตลาดอัตราแลกเปลี่ยนนะครับท่ามกลางความพยายามของรัฐบาลสหรัฐในการบรรลุข้อตกลงเรื่องของการขยายเพดานหนี้รายงานระบุอย่างนี้ครับว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐมีการซื้อขายในกรอบแคบเมื่อเทียบกับคู่สกุลเงินหลักนะครับเนื่องจากเหล่านักเทรดเนี่ยก็รอดูนะความชัดเจนของการพูดคุยระหว่างประธานสภาผู้แทนราษฎรก็คือคุณเควิน แมคคาร์ธีกับประธานาธิบดีโจไบเดนนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าการเจรจาขยายเพดานหนี้กลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยไม่พึงประสงค์เลยสำหรับนักลงทุนแล้วก็ต้องรับมือกับความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการตัดสินใจนโยบายครั้งต่อไปของเฟดด้วยก็คือมี2ปัจจัยในเดือนมิถุนายนนี้เลยเนาะ นักยุทธศาสตร์ของ JP Morgan Chase แล้วก็ Morgan Stanley เตือนว่าหากสหรัฐไม่สามารถขยายข้อตกลงเรื่องเพดานหนี้ได้ก็จะคุกคามการซื้อขายในตลาดไปนะครับรายงานยังระบุนะครับว่านักลงทุนทำยังไงในตอนนี้บรรดาเทรดเดอร์ก็เริ่มสะสม swap ครับหรือว่าตัวเลือกสำหรับสกุลเงินหลักเพื่อป้องกันพอร์ตการลงทุนของตัวเองก็คือเรื่องประกันความเสี่ยงของตัวเองแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สังเกตได้ชัดเจนนะครับว่าตลาดการเงินตลาดทุนเนี่ยนักลงทุนไม่ชอบนะฮะไม่ชอบความไม่ชัดเจนแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อนข้างมีความกังวลทีนี้มาดูไทยบ้างดีกว่าครับคุณศุภวุฒิสายเชื้อนะครับซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์จากเกียรตินาคินภัทรเนี่ยนะฮะมองว่าปัญหาเพดานหนี้นั้นสามารถขยายได้หากติดตามดูทั้งสองพรรคนั้นถือว่าก็มีความจริงจังทั้งคู่แล้วเราน่าจะเห็นภาพชัดเจนเกิดขึ้นน่าจะมีดีลที่เกิดขึ้นนะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า debt ceiling เนี่ยเป็นจินตนาการของอเมริกาที่ไม่มีใครทำกันเพราะเวลาคุณผ่านงบประมาณประจำปีไปแล้วมันรู้อยู่แล้วครับว่าจะขาดดุลเท่าไหร่และทราบดีว่าหนี้สาธารณะน่าจะขึ้นมาเท่าไหร่ไม่ใช่ใกล้วันแล้วถึงเจอนะว่าแย่แล้วต้องขยายเพดานหนี้คือมันรู้อยู่แล้วตั้งแต่ผ่าน ร่างงบประมาณมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยมองว่าเป็นเครื่องมือในการหาเสียงนั่นเองซึ่งคุณศุภวุฒิสายเชื้อก็มองว่าโอ้อเมริกาเนี่ยทำร้ายตัวเองมากเลยเพราะว่าความน่าเชื่อถือเนี่ยก็จะลดลงไปด้วยนะครับแต่มันกระทบครับมันกระทบกับเศรษฐกิจของสหรัฐในระดับหนึ่ง ตรงนี้เองครับทำให้พันธบัตรของเขานะฝืดขึ้น และเราเองครับก็คือไทยเนี่ยก็กระทบไปด้วยเพราะว่าตลาดหุ้นบ้านของเขาลง เราก็ลงเป็นตามธรรมชาติ ในแง่ของค่าเงินดอลลาร์ก็จะแกว่งมาก และมีแนวโน้มอ่อนลงเพราะคนไม่อยากถือ แต่ก็คาดเดาได้ยากนะครับ เช่นแอฟริกาใต้ที่เป็นผู้ผลิตทรัพยากรต่างๆ หากสหรัฐเกิดปัญหาคนก็อาจจะหนีเข้า safe haven และเอาเงินออกจากตราสารหนี้ แต่เงินของตลาดเกิดใหม่อาจไปเข้าดอลลาร์ก็ได้นะฮะ อีกหนึ่งความเห็นหนึ่งครับของดรพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยครับเป็นหัวหน้าเศรษฐศาสตร์จาก KKP Research เช่นเดียวกันนะครับ ประเมินว่าสำหรับผลกระทบของเรื่องนี้ที่อาจมีต่อไทย น่าจะเกิดผ่านเรื่องของ indirect มากกว่า ก็คือเป็นเรื่องทางอ้อมก็คือความผันผวนของตลาด หากตลาดมีความกังวลมาก ก็จะทำให้เกิดแรงเทขายสินทรัพย์เสี่ยง ซึ่งรวมถึงสินทรัพย์ในตลาดไทยด้วย หรือในกรณีแย่ที่รัฐบาลสหรัฐต้องการลดการใช้จ่าย หรือว่าหยุดการใช้จ่าย ก็อาจจะนำไปสู่ภาวะการถดถอยทางเศรษฐกิจ แน่นอนครับประเทศไทยก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยเช่นเดียวกัน หรือว่าเลวร้ายสุดๆเลย มีการผิดนัดชำระหนี้ แต่ว่าดรพิพัฒน์มองว่าไม่น่าจะเกิดนะครับ มองว่าน่าจะเจรจากันได้ เพราะว่าต้นทุนความเสียหายนั้นมันสูงเกินไปนะครับ แต่ว่ามีความเป็นไปได้ที่จะถูกลากไปเรื่อยๆในการเจรจาต่อรอง ไปถึงจุดที่แบบ คือใกล้เส้นตายจริงๆอ่ะถึงจะตกลงกันได้นะครับ โดยสรุปครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าการเจรจาต่อรองเพื่อขยายเพดานหนี้ของสหรัฐในตอนนี้เป็นเกมการเมืองนะครับ แล้วก็มีความผันผวนที่เกิดขึ้นในตลาดมากพอสมควร ก็คงจะต้องจับตาแล้วก็ภาวนาฮะว่าการเจรจาต่อรองนี้จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็ทำให้เรื่องของความชัดเจนการขยายเพดานหนี้นั้น มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ หรือว่าภาพรวมของตลาดทุนไปมากกว่านี้ เพราะตอนนี้ก็มีความกังวลอยู่มากพอสมควรอยู่แล้ว นี่คือเรื่องของ Debt Ceiling ครับ ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ ว่าจะขยายเพดานหนี้ได้หรือไม่ และในระยะยาวจะเกิดผลกระทบสืบเนื่องหลังจากนี้ต่อไปอย่างไร สวัสดีครับ